เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
ครับ สวัสดีครับ พ้อกับช่องเสี่ยปุ๊พาเพลินอีกเช่นเคยนะครับเนาะ เมื่อเช้านี้ก็เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า พรุ่งนี้หมาน้องหิว กลับอุดรบ้านเฮาเลยลูก บายบายเมืองยโสธรนะครับ หลังจากเพิ่นโพสต์โพสต์นี้ไปนะครับ ก็มี FC สองฝักสองฝ่ายก็ได้คอมเมนต์ก็ได้โต้ตอบกันนะครับ หมาเป็นจั่งใด มันอยู่ยโสธร มันหิวหรือมันจั่งใดครับ บ่มีคนดูแลมัน หรือคนดูแลมันบ่ดีครับ ต้องกลับไปอยู่กับเจ้าของเก่าแม่นบ่ครับ จั่งว่านะครับเนาะ หมาพันธุ์นี้เนาะ มันก็ต้องการคนดูแลนะครับ บ่แม่นแบบว่าปล่อยปละละเลยนะครับ หมามีเจ้าของ หาเจ้าของเก่ามัน ความสุขอยู่หม่องใด มีกินมีอยู่อยู่หม่องใด ก็ต้องกลับไปอยู่ถิ่นฐานเดิมของหมานะครับ ของเจ้าของมัน ถ้าซั่นบ่ได้นะครับ มันสิเป็นหมาลืมเจ้าของ เพิ่นว่าซั่นนะครับ ตามยุคตามสมัยมันครับ ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปรียบเปรยถึงหยังหรือเปล่านะครับ อันตัวนี้เพิ่นมีเลสไนหรือเปล่า ก็ติดตามเบิ่งกันต่อนะครับเนาะ ก็เป็นประเด็นขึ้นมา ขนาดหมาก็ยังเหยียด ก็ยังยัน ก็ยังดัน ก็ยังอยากไล่มันหนีเนาะครับเนาะ หมาก็บ่ฮู้จักหยัง บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม